ยังไงเนาะแต่ก่อนใช้เราต้องตัดจนใบเขาหลุดออกก่อนนะครับเนาะให้ใบหลุดออกจนหมดก่อนแล้วค่อยมาทำแบบนี้ ถึงจะได้ผลแล้วก็ฉีด ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมมาขอสวัสดีกันในวันอาทิตย์ที่สองครับผมเนาะของเดือนสิงหาคม เดี๋ยววันนี้จะมาทำให้ชวนชมต้นนี้ครับผมเนาะต้นนี้ที่เขาเราเสียบแล้วกิ่งไม่ค่อยแตกครับผมเนาะกิ่งจะแตกน้อยไปหน่อย จะมาทำให้แตกกิ่งแบบเยอะๆเหมือนกับต้นนี้ครับผมเนี่ย แล้วจะทำอย่างไรเนาะเขาถึงจะแตกกิ่งได้เดี๋ยวมาค่อยมาดูกันครับผมเนาะเดี๋ยวมาดูชวนชมสองต้นนี้ก่อน ตัวนี้จะเป็นยักษ์ ยักษ์ซาอุครับผมเนี่ยยักษ์ซาอุเนาะ ต้นใหญ่ขนาดนี้นี่ เป็นไม้ที่ฟอร์มสวยนะครับตัวนี้ฟอร์มสวย กิ่งเยอะๆครับ นี่กิ่งดอกแบบเยอะๆเลยเนาะเป็นไม้ที่ฟอร์มสวยแล้วตัวนี้ ตัวนี้ก็จะอยากขายอยากขาย <laughs> อยากขายเนาะคุณพี่เนาะอยากขายเด้อตัวนี้แปดร้อยครับผมเนาะไม่มีค่าส่งครับผมแปดร้อย ตัวนี้ก็กิ่งเยอะเหมือนกันตัวนี้ ตัวนี้ก็ฟอร์มสวยตัวนี้ฟอร์มสวย ตัวนี้ก็จะราคาเดียวกันครับผมราคาที่แปดร้อยไม่มีค่าส่งครับผมเนาะ หากท่านไหนชอบก็ทักเข้ามาเป็นยักษ์ซาอุครับผมเป็นไม้ที่ ที่ฟอร์มสวยแล้วเอาไปเลี้ยง ลงกระถางสวยได้เลยครับผม เป็นยักษ์ ซาอุครับผมเนาะยักษ์ซาอุ เดี๋ยวเดี๋ยวพาดูไม้ก่อนน้อยน้อยน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งเนาะ อันนี้คือนาคราชครับผมเนาะดอกนาคราช อันนี้คือนาคราชจะมาใส่กับมังกรทองมังกรทองเป็นไม้ที่เสียบติดใหม่แล้วดอกเขาจะแตก ไม้ดอกแรกจะแตกประมาณนี้เนาะแต่ก็ไม่ค่อยแตกเนาะจะส่วนน้อย อันนี้ที่แตกเพราะว่าผมเปลี่ยนดินใหม่ ออกจากถุงเอามาลงกระถางประมาณนี้ เพราะว่าไม้ยังไม่สมบูรณ์เราต้องให้ปุ๋ยถ้าไม้ไม่ให้ปุ๋ยแล้วจะไม่สมบูรณ์ครับผม แล้วก็มีคำถามหลายท่านเนาะถามเข้ามาว่า ทำไมชวนชมเสียบติดแล้วดอก ดอกเขา เขาร่วง ที่ดอกร่วงเพราะไม้ไม่สมบูรณ์ครับผมมันต้องเราต้องบำรุงเนาะเราต้องบำรุงดอกก่อนบำรุงดอกบำรุงรากบำรุงใบบำรุงกิ่งด้วย ไม้ถึงจะสมบูรณ์ ว่าจะพาไปดูไม้ฝั่งนั้น <laughs> ไม่ไปหรอก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูไม้ฝั่งนี้ครับผมเนี่ย เห็นไหมดอกไม่มีร่วงครับผมนอกจากเราจะดึงทิ้งเนาะ <laughs> ไม่มีร่วงครับผมเนาะดอกสดใสอันนี้ดอกบานนานก็จะร่วงเป็นตามตามอายุเขาเนาะแต่ว่าจะบานทุกดอกมี มีไอ้บางท่านเนาะถามว่าทำไมชวนชม เวลามีดอกดอกตูมเนาะดอกตูมประมาณอย่างนี้นี่ แบบอย่างนี้นี่ไม่บานให้แล้วก็จะร่วงไปเลยครับผมจะร่วง เพราะว่าไม้เรายังขาดการบำรุงครับผมขาดปุ๋ยเนาะเราต้องให้ปุ๋ยบำรุงด้วย เดี๋ยวพามาดูไม้ที่ออกดอกใหม่ ตัวนี้เอาดอกใหม่ตัวนี้สวย ตัวนี้จะสวยตัวนี้จะ ไอพัฒนามาจากไออะไรล่ะ อะไรเอ่ยเอ้าลืมแล้ว อันนี้ไหมดอกอันนี้ดอกบานนานเนาะ ไออันนี้พัฒนามาจากดอกอะไรเนาะผมดันลืม คาร์เนชั่นเลยคาร์เนชั่นอ่าพัฒไอเป็นการพัฒนาจากคาร์เนชั่นครับผมไม้ที่เราทำไปเรื่อยจะมีการพัฒนาไปเรื่อยเห็นไหมกีบดอกชั้นจะเหมือนกับคาร์เนชั่นทุกอย่างแต่ผิดที่สีเท่านั้นเองครับผมผิดที่สี สีจะเปลี่ยนไปจากคาร์เนชั่น ไม้ที่เราทำไปบ่อยๆเนาะทำไปเรื่อยเราจะได้ไม้ใหม่ๆเข้ามา ตัวนี้ก็จะสวยเหมือนกันตัวนี้ ตัวนี้จริงๆแล้วดอกแม่พันธุ์จะไม่โตขนาดนี้นะอันนี้เป็นโอตินอันนี้ต้นลูก ที่เสียบเอามาเสียบดอกโตมาก สวยเลยครับผมเนาะ ตัวนี้ก็ ดอกโควิดที่มีคุณพี่เนาะได้ใจดีตั้งชื่อให้ดอกโควิดตัวนี้ เป็นไม้นำเข้ามาตัวนี้เป็นน้ำไม้สั่งนำเข้ามา ไม้เกิดเองก็มีครับไม้สั่งเข้ามาก็มี ตัวนี้ไหมสีสันสดใส ถ้าไม้เราให้ปุ๋ยจะมีสีสันสดใสประมาณนี้ครับผมเนาะแล้วข้อขั้วดอกจะเหนียวด้วย จะไม่ร่วงง่ายครับผมขั้วดอกจะไม่ร่วงเนาะ มีพี่ท่านหนึ่งอยากดูม่วงเนาะม่วงไม่มีครับผม ม่วงยังไม่บานเลยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ม่วงบานก่อนเนาะม่วงผมก็มีหลายตัวอยู่มีสามสี่ตัวม่วงไต้หวันก็มีด้วยแต่ยังไม่บานเนาะ สีสันจะสดใสครับผมเพราะไม้เราให้ปุ๋ยอันนี้เป็นกลุ่มที่สีสันที่สดใสกลุ่มสีลายๆหน่อยเนาะ จะนานไปแล้วไหมเอ่ย เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เป็น กลุ่มของ ไอ้ อะไรล่ะ อะไรผมลืมแล้ว เดี๋ยวเรานึกได้จะบอก อะไร ก็ช่างเถอะลืมไปแล้ว <laughs> อะไรว่าลืมบ่อยช่าง ไม้ตัวเองลืมบ่อยบ่อย ช่างเถอะลืมไปแล้วเดี๋ยวได้มาดูปุ๋ยครับผมอันนี้ปุ๋ยปุ๋ยตัวนี้เนาะ ไหนล่ะ ถุงปุ๋ยผมอยู่ไหนล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวถุงปุ๋ยหายไปหาถุงปุ๋ยก่อนแป๊บนึง ได้ปุ๋ยมาแล้วครับผมเมื่อกี้ลืมปุ๋ยเนาะอันนั้นต้นดอกเมื่อกี้นี้เนาะดอกนี่นี่ ตัวนี้คือซาปโลครับผมซาปโลเนาะ นี่ซาปโล ลืมไม้ตัวเอง อันนี้คือปุ๋ยสูตรเร็วแรงทะลุนรกทะลุนรกเนาะที่ผมปลูกขึ้นมาอันนี้จะมีมีสี่ตัวปุ๋ย ไม่ใช่สี่ตัวดิสามตัวอันนี้จะเป็นปุ๋ยตัวที่ผสมขึ้นมาเป็นเป็นปุ๋ยสูตร ก็หลายๆสูตรอยู่เนาะเอาเอารวมกันแล้วก็จะมีตัวนี้ด้วย อันนี้ก็มีโกลเด้น มีอมโคตเนาะ จะมีสามตัวในในถุงนี้ถุงนี้จำนวนน้ำหนักนอนหนึ่งกิโลกรัมครับผมในราคาหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไม่มีค่าส่งนะร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งแล้ว เดี๋ยวถากหาขั้นไหนเนาะอย่าเอาแบบนี้เนาะ อย่างนี้นี่ คือปุ๋ยแบบนี้เนาะนี่ เป็นชุดแบบนี้ครับผมปุ๋ยชุดแบบนี้เนาะมีฟาร์มิกมีครบเลยเนี่ย สี่ตัวแต่ตัวนี้เขาก็จะแพงเนาะอันนี้จะมีราคาที่สูงกว่าเพื่อนอันนี้จะจะมีราคาที่แพง สี่ตัวนี้เนาะพร้อมค่าส่งจะสี่ร้อยบาทครับผมสี่ตัวนี้ราคาพร้อมค่าส่งจะสี่ร้อยบาทจะตัดปัญหาเรื่อง เรื่องดอกไปเลยเรื่องดอกร่วงดอกอะไรอันนี้เขาจะทำให้ขั้วดอกเหนียวดอกสีสันสดใสแล้วก็ตัดปัญหาเรื่องเชื้อราด้วยตัดปัญหาหมดเลยครับผมตัวนี้เนาะ แล้วก็เร่งดอกด้วย ส่วนตัวนี้เนาะสามตัวนี้ อันนี้หาก หากข้างไหนจะเอาแค่สามตัวเนาะจะเป็นนี่แหละ มี โกลเด้นมี ปูนอันนี้คือปูนอันนี้คือปูนปูนปูนแดงเนาะแล้วก็มียาฆ่าเชื้อรา เพราะว่าฤดูฝนเนาะปุ๋ยไอ้ท่านชมเราจะโดนโดนเชื้อราลง อันนี้แก่สองร้อยห้าสิบบาทครับผม ชุดนี้เนาะสองร้อยห้าสิบบาท ราคาก็พร้อมกับส่งแล้วครับผมก็ประมาณนี้เนาะหาก หากมีคุณพี่หรือคุณป้าคุณลุงท่านไหนอยากจะไปลองใช้ดูครับผมหรือจะแบบนี้เนาะแค่ร้อยห้าสิบบาทเองอันนี้ปรุงปรุงเสร็จแล้วอันนี้พร้อมค่าส่งร้อยห้าสิบบาทอันนี้ เอาไปใช้ดูครับผมเนาะใช้ดูราคาก็อาจจะดูแพงหน่อยนิดนึง กว่าท้องตลาดเนาะเพราะว่าผมก็ต้องมีค่าค่าส่งเนาะเพราะว่าค่าส่งจะอยู่ผม ก็ผมเองก็เหลือไม่กี่บาทหรอก ไม่กี่บาทนะคุณป้าเนาะ ไปซื้อเองก็ยุ่งยาก ไหนค่าน้ำรถด้วย <laughs> ค่าน้ำมันรถด้วยเนาะอย่ายุ่งยากเสียเวลาด้วยอันนี้ส่งถึงบ้านครับผม อันนี้การที่เราจะทำให้ชมเขาแตกกิ่งเยอะเนาะมาที่ผมเสียบ มาบางบางกิ่งมันต้นมันบางต้นเนาะเขาก็จะแตกกิ่งที่ได้น้อยเนาะได้น้อย จะพูดไวไปไหม <laughs> เราต้องมาช่วยอย่างนี้คือการการช่วยการตัดเห็นไหมอันนี้ผมเสียบตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เนาะผมเสียบอันนี้อันนี้อันนี้คือต้นเดิมนะต้นเดิมแล้วก็แตกกิ่งมาสามกิ่งอันนี้รอยเสียบ รอยเสียบตรงนี้นี่ผมเสียบนี่ตรงตรงนี้เนาะนิ้วโป้งผมนี่ ผมเสียบแล้วกิ่งไม่ค่อยแตกให้แล้วมาตัดเห็นไหมกิ่งจะออกมาเยอะเลย แล้วการตัดเราก็ต้องตัดแบบนี้ครับผมนี่ตัดตัดแบบนี้เราต้องเอาใบออกให้หมดก่อนตัดตัดเพื่อเราจะตัดประมาณ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวทำให้ดูแป๊บนึง เนี่ยอย่างนี้เดี๋ยวเราตัดนี้แล้วทิ้งไว้ประมาณสองสามวันแล้วตรงนี้เขาจะเหลืองเขาจะร่วงออกเองเนาะหลุดออกเองเราต้องทำให้เขาหลุดออกก่อน แบบตัดใหม่ๆสดๆแบบนี้ไม่ได้เนาะ แล้วจะมีตัวยาอันนี้คือ อันนี้ซีน็อก ตัวนี้ตัวยาซีน็อกอันนี้เร่งอันนี้เร่งดอกเร่งกิ่งด้วยเร่งการแตกกิ่ง อันนี้เร่งดอกด้วยตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเร่งให้การแตกกิ่งตัวนี้ ก็ชื่ออาจจะไม่คุ้นเนาะจะเจี๊ยบเจี๊ยบนี่แหละ <laughs> เจี๊ยบเจี๊ยบชื่อเขาเนาะก็ สอบถามตามร้านมาเนาะตามร้านก็ใช้ได้ผลครับผมนี่ใช้ใช้ได้แล้วเนาะได้ผล แล้ววิธีที่เราจะทำนะคุณพี่คุณป้าด้วยเนาะเราอันนี้ผมจะไม่ค่อยถนัดเนาะเพราะว่าจะ มือขวาจับโทรศัพท์มือซ้ายถือกรรไกร ก็จะตัดตรงยอด ตัดต่ำก็ได้ครับผมเนาะตัดขนาดนี้ก็ได้ไงขนาดนี้ได้เนาะได้หมดแต่อันนี้ที่ผมตัดสูงผมเสียได้กิ่งเนาะอันนี้จะเป็นพันธุ์สวยด้วยตัวนี้ อันนี้เขาจะเป็นดอกสวยแล้วก็ที่ได้กิ่งก็เลยตัดสูงหน่อย จะเอากิ่งไว้ทำเสียบต้นอื่นด้วย แต่กิ่งนี้ไม่ใช่กิ่งนี้เป็นเป็นตัวเดิมตัวเดิมเนาะเดี๋ยวเอาไว้เอาไว้เสียบ แล้วอย่างนี้ก็เราก็ ให้ได้ครับผมนี่นี่เนาะ อันนี้ผมผสมตัวยาไปแล้วสองตัวเพราะว่าเขาจะบอกเองในฉลากว่าใส่ใช้ยังไงใช้ยังไงเนาะแต่ก่อนใช้เราต้องตัดจนใบเขาหลุดออกก่อนนะครับเนาะให้ใบหลุดออกจนหมดก่อนแล้วค่อยมาทำแบบนี้ ถึงจะได้ผลแล้วก็ฉีด ทำแบบนี้ฉีดแบบนี้ ในทุกๆสัปดาห์ทุกๆเจ็ดวันครับผม จนกว่าเขาจะแตกกิ่งให้นั่นแหละเราต้องทำอย่างนี้ อย่างน้อยก็สองถึงสามครั้งครับผมทำแบบนี้เนาะ จากนี้ก็พอแล้วก็เอาไปเก็บไว้แล้ว ไม่ใช่ไปเก็บไว้สิไป <laughs> ไปวางไว้ที่เดิมเนาะเอามาจากตรงไหนก็ตรงนั้นแหละ ครับผมก็ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ก็อยู่บ้าน เหมือนเดิมวันนี้ครับผมก็ สำหรับปุ๋ยเนาะที่ที่สั่งเข้ามาที่ที่ให้ผมส่งให้ก็พรุ่งนี้ครับผมจะมีปุ๋ยมีมีไม้ด้วยเนาะ ก็ขอบคุณที่สุดครับผมขอบคุณมากๆครับผม ตัวนี้ก็ อย่าลืมเด้อตัวนี้ <laughs> หาขนาดชอบแปดร้อยก็ไม่แพงนะผมเนาะแปดร้อยเพราะค่าส่งอยู่อยู่กับอยู่กับผมแล้วเนาะ ไม้ความสวยทั้งสองต้น ตัวนี้จะ ดูสูงโตกว่าเนาะตัวนี้อนาคตไปไกลแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้มันกิ่งเขาเยอะเนาะกิ่งเขาเยอะเลี้ยงดีๆเนี่ยโอ้โหสวยตัวนี้สวย ไม่ขี้เหร่ครับไม่ขี้เหร่ไม้ไม่สวย ไม่ไม้ไม่ขี้เหร่ไปว่าไม้ไม่สวยได้ไงใครจะซื้อ <laughs> ไม้สวยไม้สวยครับผมไม้สวย แล้วก็ส่วนไม้ หน้าที่ผม นัดไว้เนาะ ว่าจะส่งได้ตอนไหนก็นี่แหละครับผมเนาะ น่าจะกลางเดือนหน้าเนาะกลางกลางเดือนนี้ใช่ <laughs> ไม่ใช่กลางเดือนหน้ากลางนี้เนาะอันนี้ต้นไหนที่ประมาณนี้เนาะกลางเดือนหน้าก็จะดูสมบูรณ์ให้ปุ๋ยไปแล้วเมื่อเช้าเนาะ แล้วเขาจะหมดฤทธิ์ปุ๋ยแล้วทีนี้ผมก็จะเริ่มทยอยส่งให้ครับผม ก็จะมีอยู่หนึ่งสองแผงสามแผง อีกแผงหนึ่งตรงนู้นเนาะเดี๋ยวจะอาจจะว่าไม่ ไม่เห็นไม้ตัวเองตัวนี้แผงหนึ่งจะมีต้นเล็กด้วยต้นใหญ่ด้วยเนาะผมก็เริ่มจะเปลี่ยนดินให้ให้ปุ๋ย อันนี้ไม้กลุ่มนี้จะแตกช้าเพราะว่าไม้ บางบางบางตอเนาะอาจจะติดยากด้วยเพราะว่าเป็นตอยากก็ติดยากด้วยไม้ติดยากก็ รอนิดนึงอย่าช้า แต่ผมต้องรอให้ไม้สมบูรณ์ทุกต้นผมถึงจะส่งครับผมถ้าไม้ไม่สมบูรณ์ ก็จะไม่มีการส่งเนาะจะเก็บไว้อย่างนี้แหละ <laughs> เก็บไว้ให้เจ้าของไม้ด่าเล่น <laughs> คงไม่ด่าหรอกเนาะ ก็ยังไงไม้ก็มาถึงแล้วเนาะต้องรอให้ให้สวยจริงครับผมเนาะถึงจะกลับบ้านเนาะถ้ายังไม่สวยก็อย่ากลับเลยเนาะกลับไปแล้วก็อย่ามีคำคำว่า <laughs> กลับมา <laughs> เดี๋ยว ผม ผมพูดเล่นหรอกไม่มีอะไรหรอกเนาะก็รอให้แค่ไม้สวยเท่านั้นเองครับผมเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยววันไหนที่ไม้กลมดอกสีม่วง ออกดอกเนาะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู ก็ตอนนี้ไม้ก็ เริ่มทรงตัวอยู่ตัวครับผมเนาะแต่ช่วงนี้ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับเสียบไม้ช่วงนี้ เพราะว่าขี้เกียจ <laughs> ไม่ครับผมเนาะก็ทำอย่างอื่นอยู่เนาะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะพูดนานมากแล้วเดี๋ยวจะโดนโดนด่าเนาะก็อย่าลืมนะครับผมเนาะเรื่องปุ๋ยเรื่องไม้หากใครชอบก็ทักเข้ามา แล้วผมจะลงไอ้จะทิ้งเบอร์ไว้เนาะไว้ด้วยเนาะเบอร์ก็จะอยู่ จะเบอร์ผมนั่นแหละในไลน์เนาะก็ทักเข้ามาที่ไลน์ครับผมเนาะเดี๋ยวจะลงเบอร์ไว้ให้ด้วย ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยคุณป้าคุณพี่ด้วยครับผมเนาะฝากด้วยนะครับผมเนาะก็ ขอฝากช่องยูเคอีสานไว้ด้วยครับผมเนาะก็ขอบคุณทุกทุกท่านมากๆที่สุดครับผมขอบคุณที่สุดนะครับผมเนาะ คนพูดคนเราอาจจะบอกว่าชัดนะครับเนาะจะมีอุปสรรคในการสื่อสารน้อยนึงครับผมน้อยนึง <laughs> ก็ผมคลิปนี้ก็ขอบคุณที่สุดครับผมก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ผมก็ขอบคุณและขอบคุณ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ